ครับวันนี้ผมจะมาสอนลงโปรแกรม CodeBlocks นะครับ ที่เวอร์ชัน สิบหกจุดหนึ่ง นะครับจุดศูนย์หนึ่ง คลิกตัวลงนะครับ next ครับ ก่อน พื้นฐานการลงโปรแกรมก็ถ้าไม่รู้อะไรก็ next อย่างเดียว ลงแบบมั่วๆสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็รอให้มันลงเสร็จครับ อ่ะ run หรือเปล่า เริ่มเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็ next finish ออกไปเลย run โปรแกรมขึ้นมาครับ คลิกก็คลิกออกครับ มันแจ้งครับเขาว่า compiler ไม่มี แต่จริงไหมเราลอง ใช้งานดูครับ ที่ ผมเลือกเป็นภาษา C นะครับ อ่ะลองตั้ง คือมันฟ้องว่า compiler ไม่มีนะครับ ตัวนี้โหลดโหลดโหลดมาจากเว็บ ของ CodeBlocks เลยนะครับ ตัวจริงนะครับ ก็ build and run ขึ้น debug ไม่มี compiler ครับ มันก็จะ ที่แสดงนี้คือไม่มี compiler อ่ะ ผมก็จะที่ผมแปะลิงก์ไว้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ ตัว compiler เดี๋ยวออก แฮมอ่า ก็เข้าที่ compiler ตัวลงนะครับ กด yes นะครับ ก็ create นะครับ สร้าง compiler ก็จะลงเอง อ่ะ ตัวตัว ตัวติ๊กนะครับ สองตัวนี้ จะรู้ได้ไงว่าเราต้องต้องติ๊กกันไหนนะครับ อ่ะคุณก็แค่ไปที่ My Com คลิกขวาที่ My Com แล้วก็ Property อ่ะ มันรู้ดู detail ของคอมตัวเองนะครับ สเปค จะเห็นว่า System Type หกสิบสี่ บิตนะครับ ผมใช้ หกสิบสี่ บิต ผมก็เลยลงที่ตัว หกสิบสี่ บิตนะครับ ถ้าใครใช้ สามสิบสอง ให้คลิกที่ สามสิบสอง บิตนะครับ อ่ะ ผมใช้ หกสิบสี่ บิต ก็กด next next ครับ อ่ะ ไอโฟลเดอร์ที่จะลงลงนะครับ ให้ ถ้าใครธรรมดามันจะขึ้นให้เองนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นให้ ลงไว้ที่ Drive C นะครับ กด next Directory ชัวร์ กด yes ครับ นี่ก็เป็น ตัว compiler นะครับ มันต้องเลือกครับ <laughs> default ครับ ขอดูก่อนมีอะไรบ้าง เพราะยังไม่ได้ศึกษาเลยครับ ครับผม default อย่างเดียว เอ้ย default อ่ะ จะได้ E M C พัดพัดอะไรเนี่ย install เลยครับ แล้วขอออกหน้านี้กัน ก็รอครับ แต่ตัวนี้จะหนักกว่าตัวโปรแกรมนะครับ หนักก็คือขนาดมันใหญ่กว่านะครับ ความจุมันเยอะ ตอนลงกันเลยช้าหน่อย แล้วก็รายละเอียดมันเยอะครับ สังเกต เป็นพวก library ครับ library ตัวที่เราลงเนี่ยเป็น compiler มีไว้สำหรับแปลภาษา ที่เราพิมพ์ภาษา C ที่เราพิมพ์ ให้ให้คอมเข้าใจครับ แปลงให้คอมทำงาน คือที่เราพูดไอ้ printf scanf พวกนี้ครับ ถ้าไม่มี library พวกนี้ไม่ช่วยแปลคอมมันก็ไม่ทำงานนะ หรืออุปกรณ์อื่นมันก็ไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ใกล้เสร็จ อ่ะ นี่คือ เสร็จแล้วนะครับ complete เราก็กด next ก็ไปครับไปที่ read ถ้าเราลงเสร็จนะครับ ถ้าคุณติ๊ก ช่องนี้นะครับ read หรือ ที ดี เอ็ม นะครับ มันก็คือ รายละเอียดที่เราลงนะครับ นี่คือก็คือลงลงเสร็จแล้ว ถ้าใครอยากอ่านก็ไปอ่านรายละเอียดนะครับ พอลงเสร็จเราก็ลองเข้าโปรแกรมดูครับ CodeBlocks เปิดขึ้นมา สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง เดี๋ยว ผมจะทิ้ง ลิ้งดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ อ่ะคลิก create อ่ะสังเกตว่ามันยังไม่ฟ้องแล้วนะครับ ว่ามีไม่มีคอมไพเลอร์ test สอง ก็ อย่างเดียวครับเรียกอย่างเดียว เข้าไปที่โค้ดครับ อ่ะ โค้ดเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ build and run ครับ ดูกันนะ นี่คือมีตัวคอมไพเลอร์มา ผมก็จะเด้งตามที่เราเขียน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ